บอลลูนบอลลูนนะคะบอลลูนบอลลูนลงมาลยลงกับพื้นแล้วค่ะเดี๋ยวอีกดูแกดกดูลวอีนะเย่เวักวักวักกออ่ะตตีนลโบฮะไม่รู Ik woon hier een kilometer verder verderop, dus ik weet ook niet waar, wie de eigenaar is. Ik zag opeens twee ballonnen varen en een opeens... beetje. Hey, op jullie een mooie dag? We een hele sprooktijd samen. Leuk kijken.

นึกว่าลงบ้านคนนะคะทุกคนใหญ่มากใหญ่มากเลยค่ะ โอ้กี่คนเนี่ยเกือบลงบ้านคนนะ wel <laughs> leuk logistiek force. oh ga koel ja. ja dat zou een behoorlijke gebruiken <laughs> โอ้โหนั่งหลายคนนะคะทุกท่านนั่งหลายคนเลยอ่ะมันใหญ่มากเลยอ่ะสกาย

โอเคนะคะวันนี้ผม <laughs> เดชิตาพามาดูบอลูนนะคะ <laughs> ขอบคุณที่ติดตามนะคะดัชิตาชาแน,นลนะคะขอบคุณที่ติดตามชีวิตเมียฝรั่งนะคะก็เป็นประสบการณ์นะคะพามาดูบอลลูน ทุกท่านนะขอบคุณมากนะคะเจอกันคลิปหน้าคะ่ะบ๊ายบายคะ่ะ